สาวเราลำที่ไปที่พวกเรา แห่งวงเรารอ เรา
ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวหน่อยจ้า โอ้ยใจตัวมองคอยใส่มองจ้องเจอเป่าตอนหน้า นุ่มหน้าตาจ้องกับแฟนเมื่อลงแน่นอยู่มองยังไงไปสิมาคนก็ใช้กันทีก็ยีเสียความคนเก่งไม่รักเองมองตาตลงไม่รักอย่ามองที่คนแต่ตาละคนสักว่าเดินไป ผู้หญิงเขาไม่ได้งามแล้วฉันก็ไม่ต้องใจฉันเฮ้ยแล้วเอามองตาเป็นมันถ้าหากไม่รักฉันจะมามองทำไม มองไปทางอื่นที่อะมองที่ที่อายที่อายตายจะตายพี่กาอย่ามอง มองหน้าตาไม่เสียแค่นอนหน้าตาเบาๆหน้าตาที่มาอยู่ที่ยังมองตาฉันแต่ยังพอมีเพชรพอมีได้แม่เพียงแต่กามาจากไปไหนยังได้อยู่สิก็ไม่อายแต่ก็ มองกับไปนะพี่เฮ้ยที่เรามองเขาเอาเป็นควรกับแฟนกับเขาแล้วไม่รักเรามองมาทำไม หัวใจตรงนี้เป็นเรื่องไม่รักคนอื่นมองมาทำไม ใจร้ายดีกว่าที่ไหนชอบอกชอบใจมองได้ทุกวัน ใจกันมองกันสิ่งนอกเฮ้ยเราบอกว่าพวกเราบ้ามองได้ไม่กับพี่ลูกตาแต่จะจริงที่หน้า เจ้ายัง สมใจแดงไม่ใช่ก็เขียนสมใจแดงไม่ใช่ก็เขียนเข้าเราไม่ทำไปจอยก็สมใหญ่พอเราคนไม่ไหนคนไม่สนคนแต่คนที่สนเจอคนละไปค่อยใส่ไปให้แต่ละจองแต่งยังไง หัวใจน้องนี่อ่ะค่ะไม่รักสายตามามองไอ้คนไอ้สายตาเรื่องน้อง ไม่รักอย่ามองประเดี๋ยวต้องโดนดี มองคนนี้ไปมองคนใหม่มองคนนี้ไปมองคนใหม่ไปที่ไปไปตามเขาบอกมันหนักที่หน่อยกว่าที่ไปบ่อนบ่สอนจะให้ทำใช้มากมายใช้แต่แทนแล้วก็จะอ่อนก่อนว่าท่านจะยอมแข็งแรงแข็งใจขอบอกให้ไปแกล้งมองน้องก็สนใจสำใช้ที่บ้านเลย สำชาย ที่มา เยอะ ขอเสียงคนอยากได้ผัวใหม่นะจ๊ะ แม่
หาเอาหาเอา จากไป3 วันเหมือนจากนาน3 ปีกฎหมายไม่มี ดีน้องไม่กลับมาเขาเรียกว่าเมีย เสียเขาเรียกว่าเมียเสียไปส่งไปเชียร์กันได้เป็นนักร้องตามบาร์ ไปเป็นนักร้องในห้องอาหารเดี๋ยวนี้ตามมามีวาสนาเป็นดาวรุ่ง รูปรุงโสภามีผู้นายอาชักมาแบบเป็นสี เย้ ขอบคุณครับ ไปเป็นสาวกรุงโรงแรมแสงจางลืมแล้วบ้านนานาน้องไม่มองเมียเห็นลงหนังสือพิมพ์ข่าวเห็นลงหนังสือพิมพ์ข่าวเป็นหนุ่มดารายืนเคียงแต่อาจเป็นเสียงสมใจ อัดทีนี้โออยู่ออกทีวีหน้าตาหุ่นดีจนพี่จำไม่ได้ คนบ้านนอกกับจอหัวใจ มายืนร้องไห้ดีใจไปกับนวลน้อง ขอเสียงคนที่ถือเลขมือนะเร็ว เอากลงโมกมาหวังเจอกันนะทางข่าวเดี๋ยวนี้น้องสาวสบายไหมเรานวลน้องโรงแรมมันคนไรค่าโรงแรมมันคนไรค่าไปติดเอายาบนเดิมปล่อยให้น้องเดียวดา เจ้าโสมเจ้าสุดหมดความสดสี อาเซียคนดีนี่ไปทางไหน สาวบ้านนอกไม่ต้องเสียใจ ตั้งต้นกันใหม่ขวัญใจเรากลับบ้านนา เฮ้เฮ้เฮ้ จ้า เจ้าโสมเจ้าสุดหมดความสดสี อาเซียคนดีนี่ไปทางไหน สาวบ้านนอกไม่ต้องเสียใจตั้งต้นกันใหม่ขวัญใจเรากลับบ้านนา ขอบคุณที่มาน้ำใจพี่น้องครับ
ขอบคุณลูกๆทีมงานประถมนั่นเลยเด้อ
ลาถ้าผมพนมน้อมศรัทธาแฟนทุกท้องที่ ด้วยจิตใจยินดี บ่ได้มีนอทุกคนขอพรแก้วให้สมผล หวังแฟนแฟนลื่นลน นอลื่นลนออกมาเบอร์เป็นแรงใจ อย่าได้มีความทุกข์ให้มันมีน้องเงินล้าน ไขนิทานในตอนต้นบ่สับสนในเข้าเรื่อง กล่าวถึงพระจอมเมืองทรงนครใหญ่กวงกวงเสือให้อยู่นาน ยังมีแก้วคาลำนอคาลำเมียมีเงือไม่สี ประทุมเกสรเทวี มิ่งเมียนอเคียงสอน
ในตอนนี้พ่อแม่เอ๋ย ตัวฉันเป็นเมียเจ้าเล่าในป่า ตัว สุขหัวใจ บ่ทนในตอนนี้สมบัติ ลูกได้ออกจากบ้านไปหาเที่ยวเรียนวิชา เพื่อสิมาปกครองสืบนครนองเมืองบ้าน เวลาการนั้นแล้วบ่เห็นเคยน้องคงเจ้า และใจขันนิ่งนอเท้า ขันข้าวนี่ อยู่จังได เดละน้อ โอ้ยนา โอ้ยน้อยละนา
สุมาคารวะไว้ประชาไทยทุกๆทาน ผู้เป็นเกียรติในงานฟังนิทานเมื่อนี้กับมีแต้มแต่งมา องค์สุทัศน์พาดฟ้าเงาแผ่นนครหลวงปทุมเกสรเมียหักอยู่เสวยเคียงข้าง
ที่ค่ะสถิพี่
ส่วนว่าสองกุมารเจ้าไกลเมืองไร่ประเทศ เพื่อไปหารอบรู้วิชาสู่ต่อมาน เรามีเป็นนามรู้อยู่แล้วว่า พระเจ้าองค์สุทัศน์ กษัตริย์ของเมืองรัตนา นี่ปทุมเกสรก็เป็นมเหสีคู่บูคู่กรรมของพระขาเวลาพี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะ
ส่วนว่าสองกุมารน่ะไปร่ำเรียนวิชา ไปหลายฝ่าหลายปีแล้วปานนี้ก็คือสิสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นว่า
ถูกต้องเลยไหมคะพระองค์
ความหลายหลาย
ลูกทั้งสอง เป็นผู้มีโชคและสติปัญญาที่ดีแต่ตอนนี้ ผมฉันคิดถึงลูกเหลือเกิน
นี่แหละ
ค่ะพี่เลี้ยง เราเป็นห่วงลูกแล้วคิดถึงลูกเหลือเกิน
พระองค์พระยาค่ะ พระองค์ทั้งสองก็ต้องเป็นกังวลพระทัยไปดอก เอามาหลอดจะค่อยอารักขาองค์ชายทั้งสองอยู่ถ้าหากว่ามีเรื่องเดือดร้อนหรือว่ามีอย่างน่ะเอามาหลอดก็ต้องมาส่งข่าวอยู่แล้วพระยาค่ะ
แม่นบอกพระพี่เลี้ยง
แต่ว่าจะนึงกับไว้ใจบ่ได้ได้พระยาค่ะเอามาหลอดเนี่ย
เอ้า
ขอถวายบังคมพระบรมทีมากระจรพระยาค่ะ เดินทางมาหอดแล้วพระเจ้าค่ะ
มาก่อน
พระเจ้าค่ะ
มาแล้วขึ้นมาผู้เดียวองค์ชายไปใส่
อุ้ยผมใช่ให้มาสั่งเสด็จพ่อเสด็จแม่อำมาตย์เพชรคุณมูนี่ละ ให้รับรู้ว่าเพิ่นมาหอดแล้ว มาหอดแล้ว
อามาล
พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ลูกชายของเราทั้งสองอยู่ใส่กันล่ะ
รออยู่นอกท้องพระโลกพระเจ้าค่ะ
ผู้ใดมาหอดแล้วบอกสู้ฟังดูดีๆด้วยน่ะ
เดี๋ยวผมฉันจะเป็นนักพระองค์มากพระเจ้าค่ะ องค์ชายทั้งสองเสด็จ
เราดีใจเหลือเกิน ที่ได้เจอหน้าลูกทั้งสองแล้ว
ส่วนบทบาทราไพมณีมอบหมายหน้าที่กับคำแคนรัตภูมิส่วนศรีสุวรรณมอบหมายหน้าที่กับพระเอกหนุ่มสกายธนาธร
ริมน้ำเลี้ยว งามเมื่อยามรักมา วันนี้พี่แกงเลิงจางขอละมาหัวใจ แต่น้อง นัดไปมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเคียงอ ตกกันว่ามันที่อ้อ คงแค่ เลยน้อง สายตา โทษเจ มอง ละบ่สงสารแน่บ่ น้อง สายตาอ้ายที่เหลียวมอง ยังเห็น น้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งอยู่แกงบ่สดใส เจ็บในอกข้างซ้าย เห็นแฟน อาย เลือดไหลเข้า และเจอจังจัง เห็นเขานั่งกอดเจ้า อายกอดเขา น้ำตาไหล และแกงเรื่องจางสังหางใจ เจ้าเปลี่ยนไป โอ้ยน้ำเขาโอ้ จอย นะครับสวัสดีพี่น้องครับ ขอบคุณครับ ลมลอยลอยแดดอ่อนๆตะวันตก เราเคยกินกินได้ ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักที่มีเขามาหมดน้ำตาล้นปวดเป็นโอ้ย เคยสามพันแต่วันนี้เราได้พาโอจาวันคาในสายตาเจ้า แข่งเลิกจางน้ำร้องให้กาสาว แต่ทำไมเมื่อเล่นทำไมต่อกัน ทางลำบากผู้เบา เมืองสา ลา มองถึงอาจจะยังจะนั้นตังเลย น้ำแต่ยังจะนั้นตังใหญ่ใจมันต้องบอกเชื่อน้ำแข็งพวกเขาเชื่อจะต้องมีมากน้อยเขาต้อยห้อยผู้เดียวเลยไอ้เป็นคนมาถึงได้ว่าโอ้โหบ่บอกว่าจบแล้วนะ ไอ้ครับโอ้ยแกงเลือกจางไม่สามารถก็มันก็น้องมันเต็มออกแต่มาไอ้เพื่อมันเสียใจของไอ้กับแม่ทักหลายกับแท้คนแม่แม่ เขา พบกันก่อนตะวันตกไอ้น้ำตาเลี้ยงแก่เห็นเขากอดกัน อยากพูดหน้าสายลูกที่ไอ้สายตาโอ้นั้นโอ้คิดถึงเธอว่าแต่เรานั้นไกลไกล แก่งเลือกจางเข้ามาเลือกใจยอมสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูเธอเห็นหน้าปตาว่าต้องมองลาก็รู้ว่าเลยหลายไอ้มานั่ง รักษาที่เราได้น้องลาที่คนงาน คนเคยหักกันเพียงไกลคนเคยหักกันเพียงไกลใจเทน้องคงโดดแทนทีแกงนักอย่างคนก็เล่นจำจีจำจีว่าจำจีจำจีของโยกีเดี๋ยวนี้แม่ดูนะเขาขากันและใจไอ้อ่อนแรงเดี๋ยวนี้แม่สัญญากันไว้แกงเล่นอย่างคนเคยสาบานไว้ ควงเขามา สังหารใจ แค่น้องน้อง ขอบคุณค่ะ
ส่งงานก่อนรับที่พระเอกคำแพงนักครู
จดหมายไปสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห่างองเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเติมจำไม่อนงจากชายมาจีบป่าดงคนจนที่ยังรักนาง ก็ความที่ไม่มากมายจากชายที่ได้คุณน้องควรกลางแต่ตอบไม่ตัวที่ไม่บังคับรับไปเอวบางที่ยังคุณหมดหนทางที่ขอ แค่เธอได้ แค่ด้วยนะครับ น้องคนนี้เจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจไว้ อ่านจดหมายงานนี้คงตั้งคงจำบ่อยากเมาละกันบ่ชอบก็ยอม
ก็เลยดังความ ดังความที่ก็เลยดังความ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีด้อยปม เอวคงไม่รักที่จะรักใคร สงสารแกด้วยความรักเย็นรักทางล้นใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบฝากใจ แน่มาทาง เราบ่มองผู้ภายใน ผู้ภายในทางแต่ตาส่วนมากไม่อ้วนบ่หัวที่ตามต้องหาหัวเสียงรักกันนั้นเบาสู่เรื่องหัวอกพังดังแท้ ดังใจหัวอกพังดังแท้ หากดวงแดงไม่แค่ไม่ตอบจดหมาย หากดวงแดงไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายให้ส่งขึ้นมา ทั้งสาม ขอบคุณแม่ด้วยนะครับผม